ทุกคนนะครับทั้งเซิร์ฟแท้และเซิร์ฟเถื่อนเลยวันนี้มาอยู่กับผม TONG KC คนเดิมวันนี้ก็มาอยู่กับ WarZ Specter นะก็ มา ก็เซิร์ฟไปบ้านได้หลุดนะครับก็มา WarZ Specter ก็ โอเค เดี๋ยวเราไปยิงกันดีกว่า บางคนอาจจะสงสัยนะครับทำไม ซิกฟาร์มาสผมน้อยจัง ทำไมซิกหรือฟาร์มาส แอล เอส อะไรน้อย ทั้งที่เป็นเซิร์ฟเถื่อนก็ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เซิร์ฟนี้เขาก็จะ มีแต่ ไอ เอ็ม ไอ ขายนะ ของแอร์ ชุด โนถึกครับ โนถึก มีแต่ของธรรมดา เดี๋ยวเราไป safe zone กันเนี่ยไปยิงที่ safe zone
เป็นเป็นลมแดดเหรอ
ตีเราหน่อยตีเราหน่อยตีเราหน่อยเลขสิบห้า เลขสิบห้าตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อย
ออกมาดิ
หนึ่งแตกหนึ่งเป็นไงทำไมทำไมจะทำอะไร
โห
โอ้
แคน
แล้วฟิล์มหายไปไหนตั้งนานเนี่ยไม่มาง่ายเนี่ย เราเราเป็นห่วง
ออกมาดิเนี่ยกูคอยวัดมึงในตู้แดง
เราเป็นห่วงอยู่เนี่ยนายออกมาได้แล้ว
ออกมาดิโห
ตายไปดิควาย
ตายตายตาย
โหลุมกันได้ไงอ่ะโห
รอกูรอเซิร์ฟเถื่อนกูเสร็จละไอ้เหี้ย
โหตายกันกี่รอบเนี่ยของหมดแล้วมั้ง
อ้าว อ้าว อ้าวนี่ไม่ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เล่นเล่นสองเครื่องไงโหลดไว้เครื่องนึงไง
อ๋ออ๋อ
อันนี้เล่นแก้ขัดนะแก้ขัดแก้ขัดคอยระหว่างคอยตอนนั้น
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
เซิร์ฟมันไม่รู้อ่ะ
หลุดของแป๊บ เก็บเข้าคลังเดี๋ยวไม่มีของใช้ เอาไงดีเพื่อน
เนซ่าตีไปไหน เนซ่ากูมาแล้ว เนซ่า
เย้รับตี้
มีปืนไหมวะ ขอปืนหน่อยดิ แฟงแฟงซื้อปืนหน่อย
นี่นี่นี่ดอกให้แล้ว ดอกให้แล้วดอกให้แล้ว
มีลูกปะลูกยาด้วยยาเอาแบบเอาเป็นเด็กธรรมดาวะ
ไม่มีไม่มี
เอาซื้อปืนไหมบ้างไหม เอ้ยใครซื้อไหมได้ไหม
แตกไป
แตกไปแตกไปดิ
โอ้ยมึงลุม
อะไรเล่นไรเล่นไรเฮ้ย
มึงเออมาเยอะเกินไปเออแค้นผมเลิกกันหมดแล้ว
คือ step สำหรับการเกรียน มายิง มายิง safe zone ก็ ยิงมันอยู่
เออมาเยอะเกินไปเปล่า
กดทีกดที
มายิง safe zone
อะไรห้าว
แหวก
มึงนั่นแหละไอ้สัตว์ยัดแม่
จับรุ่นเน็ตผมครับ
โดนไอ้โคมดิ
ได้
เฮ้ยพี่ขอเรียนก็คือแม่มาเดี๋ยวเอ้ยไม่เออ
ไหนอ่ะหัวถั่วไปไหนไอ้สัตว์เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลย
พี่ขอเรียนก็คือแม่หน่อยพี่
แหมเหี้ย เออมาเยอะใครจะไปสู้อ่ะ
พี่ขอที่ก็คือแม่หน่อยครับ
อ๋อยังไม่เกี่ยวแหมมือไหวเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยสัตว์ไม้หมดเลยไม้หมดเลยไอ้เหี้ยพอกูมาแล้วกูก็ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไม่ของไว้สัก
เกลือไหนเหี้ยขี้ แตกไปดิอะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเออหมดอะไรอ่ะ เฮ้ยดาวอะไรให้มันอยู่ให้มันอยู่ดิ
ไปไปไปเรามากันดีพอแล้ว
ให้มันอยู่ดิเออให้มันอยู่ดิเอ้ยไปไหนหมดอะไรโอ้โหไปเรียกเพื่อนใหม่นะน้อง
เอ้ยพ่อมึงนี่
เอ้ยมีคนอ้อมเว้ยมีคนอ้อมเว้ย
อ้อมพ่อมึงนี่
แคมเลยเหรอแคมป์เปล่าเลยเพื่อน แตกอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะไปไปเก็บของเพื่อน
ตายตายผมยิงแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเราตายเพื่อนนี่ลงมาใหม่นะ แต่ตอนนี้ขอซีแมคคดีเอ็กกันละ จน เราแคมป์เลยนะโหไอ้เหี้ยพูดมากเหรอจริงว่าพลอยพูดมากนะเหรอ เอ้ยเทปซ่าเทปซ่า
จะกลับพร้อมดิ
เออไอ้เหี้ย
รอนานพร้อมดิ
ไอ้สัตว์เพื่อน
บ่นมากเลยจ้า
เพื่อนครั้งแรกแบบแหมปากดีจัดเลยเหี้ยไปเอา
บ่นมาพร้อมดิ
พ่อมา
ไปเรียกมาทั้งหมดเลยไอ้เหี้ยมาจริงนะเอ้ยมันบอกอะไรทุกคนมันบอกอะไรไปเรียกมาสามสิบคนเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยมาแล้วหกคนไอ้เหี้ยเอาลงแม่งเลยไอ้เหี้ยเป็นไง
เอ้ยเอ้ยของกูของกูใครเก็บยังฮัลโหล เก็บมาให้หน่อย
มาค้ำเลยค้ำเลย
เฮ้ย
ของกูอยู่ไหนนี่
มาตัวหนึ่งว่ะมาตัวหนึ่งสองตัวเลยแหละ
ตรงไหนตรงไหนชั้นไหน
เนี่ยมันว่ายมาแล้วใกล้ถึงแล้วล่ะ ตัวเปล่าอ่ะ
เอ้ยยิงดิยิงมันยิงมันเออ เฮ้ยชอบของกูหายไปไหนหมดอ่ะ
เขาดูดเฉพาะยากับแม็กอะ
เออเอายามาเยี่ยดิแบนเดตธรรมดากูเก็บมาตั้งเยอะดิ
มันไม่รู้ว่ามีคนเก็บไป
เอ้ยเอามาของมา
เก็บมาแค่นี้แหละ
เป็นเยี่ยอะไรอ่ะ เป็นเยี่ยอะไรเอา
แตกไปหนึ่งเหรียญอะไรเฮ้ย
แม็กกูก็ไม่นะ คุณยิงใครวะเนี่ยเอาแม็กมาดิ
เพื่อเพื่อมาของที่ผมใครใครที่ไม่มีของมาของที่ผม
แสงแสงขอแม็กอันนึง
ยูยูเอมามาตรงนี้มาตรงซีมาอาเนี่ยมามา เนี่ยขอเนี่ยเขา
ยังไม่เคยรักไม่เคยรู้
มามามา
รอด้วยเพื่อน
ไปเล่นไปเล่น เอาเด็กมา
มียาป่ะขอยาหน่อยดิขอดีเอ็กหน่อย
แหมเหี้ยท้าท้า บอกให้หมดเลยให้หมดเลยเหี้ยมาแค่หกคนก็สู้ไม่ได้ได้สัส
ปากดีเขาจะคนปากดียังไงก็แพ้ไอ้เหี้ย
อ่าวแล้วมันวาร์ปหายไปไหนแล้วล่ะ
ใครอ่ะ
ไอตัวที่มัน
เก็บเก็บปืนไม่ได้เก็บปืนไม่ใช้เลยหาปืนไป เก็บปืนไปเลย เฮ้ยพวกเราแคมป์เลยเก็บมา
เนี่ยนะครับอยากแตก
นี่อ่ะเฮ้ยความความความเก่งโชว์เก่งพวกมันไอ้เหี้ยเข้าจัด
นู่นนู่นนู่น
อยากแม่
นู่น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 
เฮ้ยเลยชัดเลยชื่นชัด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยากยิงไก่ไว้อ่ะกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊ก
แต่กูก็พองเลย
เอาแต่แกโอ้โหอะไรวะ
ยัง
เขาเก็บของฉันเลย
ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยแม่ง
เออ โอ้ยเห็นปากดีจังเลยพวกกูน้อยนี่ เอ้ยมึงไปเรียกคนใน safe zone นี่เพื่อนเรียกมาดิ
ร้อยแม่งพวกร้อยพวกแม่งเข้ามากันเราก็ท้าหมดแม่งไงเหี้ย
มีของฟรีไอ้สัตว์เต็มเลย
ของฟรีอีสปอร์ต
เอ้ยไปไปใครใครอิ่มใครอิ่มเขาไปเก็บของ
เวลา ถึงเวลาช็อปของ
สัตว์ มีแค่นี้เหี้ย จี ซี กูยังลดไม่ถึงร้อยเลยเหี้ย
หมดหมด
เซฟโซน
มาไป
หมด
ฮัลโห
ไปเฮ้ยเพื่อน
หมดหมด
ล
เพื่อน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 บางคนเขาอยู่ในป่ามาดิเขาไปเก็บของก่อนแป๊บนึง
อิ่มเว้ยอิ่ม
อิ่มเว้ยอิ่มอิ่ม
เอ้ยอยู่ไก่เว้ยไก่ต้มมีไหมไก่ต้ม
ไปเลยไปรอเลยไปรอเลยสองคนนี้ไปรอเลย
เอ้ยบางบางคนคันอิ่มอยู่ในป่าไปเลยเดี๋ยวพวกมันก็มาเรามีหกคนเองเอ้ยมันอยู่ในป่ามั่งวะ ใน safe zone โคตรเงียบเลยอะ
ไม่ ไม่มีเลยในป่าไม่มีเพื่อน
เอ้ย
มันยัง
เลย
พวกมึงอ่ะคนที่อยู่ใน
ไม่ลงเติมมาเลย
safe zone อ่ะใครเก่าเข้าไปในป่าดิพวกกูคอยเนี่ยกูมาเก็บของจะไปเข้าป่าเนี่ย
ยัดแม่เดี๋ยวกูไปยัดแม่
เออไปเลยสัตว์ปักดีเนี่ยกูชอบ
เออมาเหอะมาเหอะ
กูจัดหน้าพ่อมึงนั่น
ผมเรียกผมไปได้บ้าง
เบอร์มึงอะ
เอาปัจจัยเฮ้เฮ้เฮ้
เออเมื่อเมื่อกี้ได้ข่าวว่ายังรับ donate ของอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ผมเรียนไปได้แล้ว
ก็เน็ตของพ่อดิ
เอ้ยไปไปเลยเอ้
เออมึงเนี่ย
เอ้ย
ยหมาเห่าว่ะหมาเห่า
ขอขอ
มึงเด็กไหนวะมึงเด็กอีสานเหรอ
ที่ไหนวะ
ยัดแม่แน่เจมอย่ารุมนี่มาโตตัวกับกูมา
จ้า ไม่สัตว์มา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูเข้าไปมึงอย่ายิง
ขอ
เอ้ยเพื่อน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 ได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะ
กูดิ มาเอาพ่อนี่ยัดแม่
เอ้ยไปไปพวกเราเข้าป่า
เอาเว้ยนี่มืดแล้วเหรอนี่มืดแล้วเหรอหมาหอนเนี่ยสัตว์
เอ้ย ขอเลขบัญชีเลยดิเดี๋ยวโอนเงินให้ไปซื้อ
เออหมาเห่ายังไม่มืดเลยนะเว้ยยังสี่
มึงอย่าโดน
คอมใหม่
โมงเอง
แบนเหรอสัตว์
โอ้ใบหนึ่งเองใบหนึ่งเองโอ้โหหมาเห่าดิไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอย่าโดนแบนนะสัตว์เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอยากโดนแบนมาดิไอ้เหี้ยกูเล่นแค่แก้ขาดเติมเลี้ยงมาเลย
พ่อเป็นจีเอ็มหรอ
เออยัดแม่เดี๋ยวมึงหลุดแป๊บเดียวมึงจะไม่ได้เล่นแล้วสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยว
เออเออไปเออไปเออ
เอ้ยเอาไอพีมึงมาดิกูเอ้ยเพื่อนระวังนะในป่ามีสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอา ยิงเราเตอร์แม่งเลยต้องให้แม่งเล่น
เออกูยิงไอพีแม่งเลยไอพีมาดิ
เรียนเลยที่ที่เลยค่ะ
อย่าให้กูรู้นะแม่งเล่นร้านคอมร้านไหน
จักรจี้พองนี่จ้า
แม่งจังหวัดอะไรวะ
เออกูอ่ะคนทุกจังหวัดอะไรกูอ่ะ
กูอยู่สุราษฎร์เนี่ย
กูคนทุกที่เว้ยสัตว์รู้จักป่ะไอ้เหี้ย
กูอยู่สุราษฎร์เนี่ยมึงมาดิ
เรื่องมึงไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
อยู่จังหวัดที่ร้านคอมดีกว่าร้านมึงอะ เล่นร้านคอมร้านไหนเดี๋ยวกูขับมอไซค์ไปตัดสายไฟแม่งเลย
เออมึงมาตัดดิ ยัดแม่กลัวควายช็อตตายสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวมึงเจอปัตตานีละเอียดแมม
เอาได้ข่าวว่าหนีแม่ไปเล่นเกมเหรอสัตว์ไม่เรียนไอ้เหี้ย
ขอ
นี่แม่มึงเหรอกูเล่นบ้านในสัตว์มีพวก
บ้านเหี้ย
กูไม่ได้ถามเอ้ยบอกนี้ไม่ได้ถามเลยน่ะไอ้ที่อะไรเลย
เอ้ย บ้าน เอ พี เอส เท่าไหร่อ่ะสองเหรอ
ไอ้ของเราเอเท่าไหร่เพื่อนของเรายี่สิบหกเองนี่อ่ะ พอได้
ของเราประมาณเจ็ดสิบกว่า
เออ
เราหกสิบ
อ้าว
ของเราแปดสิบของเราแปดสิบ
ไอ้เป็นเราประมาณประมาณแล้วแต่ก็พอยิงคนได้พอยิงไกลๆตายไอ้เหี้ย
อ้าวไหน
อ่ะเหงาว่ะเหงาว่ะในป่าเหงาว่ะเร็วๆเลย
ไหนมึงบอกจะมาไม่เห็นมา
หนึ่งห้าศูนย์มาดิเร็ว
อย่าเรียก
คอยเนี่ยเร็วดิเหงา
เอาเอาซีแม็กไหมเดี๋ยวบริจาคให้
นี่
ไหนใครของมาตัวตัวกูมา
มา
แล้วมึงมาได้ยัง
ดักยิงอยู่ดักยิงอยู่เร็วเร็วเข้ามาเลย
เฮ้ยเอาเอาน้ำไม้ลงมาถ่ายเพื่อนเอาไปเก็บเถอะไอ้เหี้ยไปไป
เอ้ยมาว่ะมาว่ะ
ฝั่งนู้นมาว่ะ
ไปสองตัวมาดิไปดิไป
ไปไปดักดัก
จริงนะจริงนะไม่แจกนะขอให้พ่องตายมาดิ ยัดแหลงอะไรอะถืออะไรมาโอ้โหเอาไปเก็บปืนกระจาดเนี้ยเอาเถอะ กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย โอ้โอ้โหหมดหมดโอ้โหเพื่อนเก็บของเพื่อนเก็บของเลยใครยิงได้เฮ้ยอย่าเก็บ
ตัวในของ
ตัวพวกเลยดูชื่อก่อนเลย
เก็บมั่วอย่าเก็บมั่ว
อย่าเก็บมั่วดิโอ้โหทำเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยไอ้เพื่อนมึงเก็บอะไรมาคนเนี้ยไอ้เชี่ย มึงเก็บแรงเข้าไปอ่ะ
ไม่ได้เก็บเลย
เออยูเดเก็บของไป อย่าเก็บของมั่วดิขอร้อง
เอ้ยศพใครอ่ะขอเกาะได้ไหม
เออ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เออถ้าถ้าเพื่อนขอก็ให้เว้ยกูขอให้ไหมไอ้สัตว์กูไม่มีเล่ม
จบ
ใครมีแม่หกสี่ผมบ้างอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
เออผมบีสิบเอ็ดตรงนี้ตรงนี้ตรงโดดอยู่ตรงนี้
จำชื่อกูไว้
แม่งหนีไปลงเซิร์ฟไหนไปยี่
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
มีดีเอ็กซ์ชิ้นนะเราหมด เราหมด
ไอ้เหี้ยผมไปร้านไหนประเทศ โอ้ยแก่มันทำ
ตอนนี้ยังมีเวลา
เว้ยกา
เป็นโสดยังไง
แม่งบอกแม่งมีแปดคนเรามีแค่หกคนเดียวก็เก็บหมดแล้วจ้ะ
ทุกที
เดียวตัดเดียว
ไม่เคย
ยืนหาพ่อไม่ออกมา
เลยใช่ไหม
เดียว
เป็นโสดยังไงก็ยัง จะเข้า
เหงาแล้วเนี่ยในป่าเหงา
ไปมีไหม
เหงาหนีเลย
ดีๆนะฉันอยากจะ
ในป่าเหงาเวอร์ด้วย
เหงาหนีเหงาหนี
เอ้ยเร็วในป่าเหงาเว้ยในป่าเหงา
อยากให้แคนเมื่อกี้แม่งลงมาเลย
ของฟรีของฟรีเหมือนมาแจกของอะ
มีคนอ้อมมาไอ้สัตว์เห็น
มาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้ว มาเลย โอ้ย assassin ด้วย โอ้ย ปืนลั่น
อ๋ออยากแตกอ่ะโอ้โหของอยากแตกอ่ะของเต็มคลังเลยไม่รู้จะเอาไปไหนเหี้ยอยากแตกอะตอนเนี้ยอยากแตกมากเลยเหี้ยเงียนด้วย
คิว บี แซด ก็มา
อ่าชิบหายเฟรม เอ็กซ์ ดี หลุด
เฮ้ยเดี๋ยว เขาเข้ามาใหม่ก็ตีด้วย
ที่ไหน
เฟรม เอ็กซ์ ดี
ออกมาดินึกว่าได้ ออกมาดิ ออกมาเลยเดี๋ยว ยิงกูหน่อยอยากแตก
ไงก็ช็อตไว้สัตว์
ว่าไงสายย่อ
ซอมบี้ เอ็กซ์ ดี สวัสดีครับ
เอ้ยซอมบี้อีกดีมานี่มานี่ดูช่วยกูหน่อย
โอ้โห
มาแล้วกว่าจะมา
เลเซอร์เลเซอร์อีกดีมันไม่รู้
โอ้ย
เฟรม เอ็กซ์ ดี มันจะเข้ามาป่าวะเนี่ย
ไปแล้วด้วย
มาแล้วมาแล้ว
จะว่ายน้ำมาทำไม
มาเลยมาเลยซอมบี้ล็อกให้อยู่ จะมาก็มาดีๆแล้วจะว่ายนงว่ายน้ำมา
เราแข่งเกม
เคาะเล่นนะ กระสุนเยอะเว้ย
อะไรที่สั่งเซฟโซนไว้อ่ะโอเค <laughs> สั่งเซฟโซนเข้ามา
เดี๋ยววันนี้ก็สวัสดีไปก่อนสำหรับ stream วันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันประมาณ
ไปว่าจริงคนละ